ต๊ะ สามีพิพลอย ร้องไห้ไม่หยุด รู้ว่าสูญเสียภรรยาตั้งแต่วินาทีแรก เจ็บทั้งกาย ปวดทั้งใจ จากกรณีการเสียชีวิตของพิพลอย พัชราพร เน็ตไอดอลชื่อดังที่ประสบอุบัติเหตุรถยนต์ชนเสาไฟฟ้าแล้วตกลงข้างทาง ซึ่งทางสามีของเธอได้รับบาดเจ็บ เยื่อหุ้มปอดฉีก มีเลือดลมออกปอด แต่ยังมีสติดี ทางแพทย์กำลังให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่ ส่วนน้องเจดาลูกคนเล็กมีอาการกะโหลกร้าว อยู่ระหว่างการรักษาในโรงพยาบาล ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุด เฟซบุ๊ก ซึ่งเป็นญาติของพิพลอยระบุว่า ต๊ะ สามีของพิพลอย ตั้งแต่ตื่นมาก็นอนร้องไห้อย่างเดียว ตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้ว แต่ก็ยังต้องระวังอย่างใกล้ชิด ทางโรงพยาบาลจะย้ายต๊ะออกมาที่ห้องปกติ ซึ่งญาติสามารถเข้าเยี่ยมได้แล้ว เบื้องต้นยังไม่ทำการผ่าตัดเปิดหน้าอก เพราะตอนนี้อาการดีขึ้นตามลำดับ ส่วนในกรณีที่มีคนเข้ามาถามกันเยอะว่าต๊ะรู้เรื่องของพิพลอยไหม ต๊ะก็บอกว่ารู้เรื่องตั้งแต่วินาทีแรกเลย เพราะนอนเตียงข้างกันตลอด และต๊ะมีสติตลอดเวลา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ